แล้วก็มันไม่เมื่อย
สมองจะโล่งด้วยสมองจะโล่งด้วยโปร่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
หลับยาวแล้วก็ตื่นมาทีเดียวแล้วก็จะโล่งรู้สึกว่าจะไม่แบบว่าไม่เพลียด้วยตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือว่าต้องขอบคุณท่านประธานมากๆจริงๆเลยที่ว่า ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ แม่มดก๊อฟฟี่เนี่ยได้ทำให้เราเหมือนว่าชุบชีวิตเราขึ้นมาใหม่ก็ว่าได้ ครับเพราะว่ามันได้หายจาก ที่ว่าเราปวดทรมานมาสักที <laughs> ตอนนี้พ่อก็ดีใจนะดีใจดีใจมากเมื่อคืน ดีใจแกก็แบบว่าคนเราอะพอเวลาไม่เจ็บไม่ปวดอะก็จะมีความสบายใจขึ้นมา
ดีแล้วค่ะเป็นสะพานบุญส่งต่อนะคะส่งต่อให้กับผู้คนที่เขา เริ่มมีปัญหาทางด้านสุขภาพไม่ดีเพราะว่าตามต่างจังหวัดนะคะเขาก็ไม่ค่อยดูแลเรื่องสุขภาพกันเหมือนแม่ของแม่มดจุ๊บแจงค่ะก็ไม่ค่อยดูแลสุขภาพนะคะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนที่น้องเนตรเนี่ยค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบว่า ตัวเองก็มีปัญหาทางด้านภูมิแพ้ก็ไม่เคยที่จะใส่ใจดูแลตัวเองแต่ว่าพอได้มาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนที่ ร่วมแก๊งเขาอะค่ะได้มาพูดคุยกันแล้วก็ได้มาเจอกันแล้วก็มาแนะนำเนี่ยค่ะก็เป็นสะพานบุญที่ส่งต่อก็รู้สึกนะคะรู้สึกดีใจที่แบบว่า ได้มาชมชิมดื่มทานของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดเนี่ยค่ะเราก็โชคดีกันทุกคนนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดเนี่ยค่ะเป็น สุดยอดนะคะสุดยอดที่เป็นแบรนด์แบบว่ามีสารสกัดนะคะที่ ท่านประธานของเรานะคะได้คิดค้นขึ้นมานะคะเพื่อตอบโจทย์เกี่ยวกับทางด้านปัญหาสุขภาพนะคะไม่ว่าเราจะมีปัญหาสุขภาพทางด้านไหนไม่ว่าจะเป็นข้อเข่านะคะสายตานะคะเรื่องผิวพรรณนะคะ ระบบภายในร่างกายของเรานะคะ ที่มีปัญหาทางด้านความดันบางคนจะ มีความดันแบบอย่างไวของครูโรจน์เนี่ยค่ะจะมีปัญหาทางด้านความดันที่ไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าคนใต้เนี่ยชอบทานเค็มใช่ไหมคะ ชอบทานเค็มกินเค็มอย่างนี้ค่ะทานเค็มเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านนี่แหละค่ะความดันนะคะ แล้วก็ ที่ทานโซเดียมเยอะๆก็มีเกี่ยวกับสารปรุงแต่งที่อยู่ในอาหารโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นพวกผงชูรส รสดีอะไรอย่างเงี้ยซอสนะคะซอสปรุงรส